เป็นเป็นผ้ากำมะหยี่เนาะ เป็นลายใบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน อ่ะฮะ
จะถาแค่
อันนี้เด็กน้อยไปทางล่างอันนี้ค่ะ
มันไปเห็นกล่องตัวนั้น
เอา
ให้พออูมาเลยดิแล้ว
บ่โฟกัสบ่ได้ให้เขาหน้า
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สบายด
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง
ี
thip channel เนาะซึ่งในอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งเนาะพอดีได้ของฝากจากอรัญญประเทศเนาะมีพอดีมีคุณลุงทางทางอรัญญประเทศเนาะอืมบ่แน่ใจว่าถูกบ่อะอะอรัญญประเทศเนาะเพิ่นฝากของมาให้เนาะแล้วก็ไปหับมามื้อนี้เนาะฝากประมาณ สามสี่ มื้อก่อนนี่แหละเนาะแล้วก็อันนี้ก็ทิพดาพรไซยาลินเนาะเพิ่นเขียน นี่ ทิพดาพรเนาะจากนี่
แม่
เอ่อแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เว้าชื่อบ่เนาะ คุณลุงจากอรัญญประเทศเนาะซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เพิ่นฝากมาให้ครั้งแรกก็รับก่อนที่จะลงไปปากเซเนาะ เนาะอ่า เพิ่นฝากสติอันนั้นมาให้ทิพย์ยังบ่ได้อันนั้นเนาะ
ไปเติมมันบอก
ยังบ่ได้ใส่อิหยังเกาะอิหยังวะ
เด็กก็ดีเนี่ยค่ะ
อ่าสปริงเกอร์ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดเนาะ
อ้าวโทรหนักแห่นี่
บ่ฮู้ว่าจักกิโลมีเขียนบ่จักกิโลนี่
เดี๋ยวนี้บ่แม่นบ่
เจ็ดนี่
บ่แม่น
หอด
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดเนาะ ได้ยินว่าเป็นเสื้อผ้านี่แหละ ป้า
แน่คักนี่เนาะ
หนักจริง
เออตัง <laughs> ต้องเอียงคอ
หนักขนาดเนาะมาลุ้นกันว่ามีหยังแหน่
ต้องมีเสื้อผ้า
ๆมีเสื้อผ้า
บ่เฮาเฮาจกเด้อตัวใดก็ได้จกทงมันดอกมันก็ยากบ่เอา
เออ
เสือ
โอ้นี่นี่ดึงบทไหม
ปาดเลยเหรอ
ปัดเลยบ่
แทนแทนแทนติ
มัดดีขนาดเด้
แทนแทนแทน มีอะไรเอ่ยได้กอไผ่
พี่กาขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อ
มีดอกไม้
รุ่นขนาดเนาะพี่เนาะ
มาลุ้นเนาะ
มัดดีเนาะ
มัดดีดี
มาดีขนาด
แต่ว่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยทางนอกหันสภาพแวดล้อมปั่นป่วนอยู่ทั้งลมเนาะฝนยังกำกำลังสิมา
ฝนสิตกแล้วนี่ โอ้ยเป็นตรง
พอนี่สหบริเขานำเนาะเอาเด็กๆเนาะ
เด็กวุ่นวายหลายโพด
บ้าเปิด ตัดมือน้องแดนนี่ค่ะ
อย่านะ
เลือดออกจวดเป็นลมปั๊บ
เป็นลม
ผู้เบิง
ไพ่เป็น
อย่าเลือดปิ้วอยู่
ผู้เบิง ผู้เบิงเป็นลม
อ่ะ
ปอ
ป้า
ไหน
สีดำ
อ่ะเอาเดี๋ยวเราสิเอาออกมาทีละโตเนาะ นี่
เธอ
<laughs>
แต่แท้
ไพ่สินุงได้เนาะ
ๆเอาเลยหนุ่มไก่
แดนเซอร์
คือแม่เหรอ
เพิ่นบอกว่ามันเป็นสูตรวัยรุ่นเนาะแล้วก็สามารถเอาแจกได้เนาะเพิ่นว่าสั้น อ่ะ อ่ะตัวที่หนึ่งเนาะอ่ะ
จับน้องตาย
อ่ะ อันนี้เป็นสูตร กำมะหยี่
อ่าขาเพิง
โอ้เป็นคาสัน พอน้องนิวไปใส่เอออยู่ทางนั้น
ผู้หญิงดิ
อ่ะ
คนนี่ยันหยาด
ผู้ชายติ
คนนี้รู้สึกยันหยาดแล้วตั้งแต่ปิดกล่อง
โอ้เป็นเป็นผ้ากำมะหยี่เนาะ
เออเป็นครูกันได้กับลำบาว
ผู้ชาย
โอ้ มีอันนี้
เออผู้หญิง
โอ้กระเป๋า มีแต่ผากำมะหยี่เนาะ
เอออันนี้มันเป็นสูตรผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ผู้ชาย
ฮะ
ส่งผู้หญิงบางทีเดี๋ยวมันแบบ
ผู้หญิง แล้วก็มีอันนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นได้แจ้งทิปมาแน่แล้วว่าเพิ่นเอาอันเอาเงินสดในนี้ โอ้ <laughs> เป็นลายใบเลย
อ๋อ
ว้า
<laughs> ทางนั้น อันนั้น
หลักออก
ทางนั้นก็มา
เด็กๆหลักออกว่า
ว่าทางนากำลังออกมาเนาะ
อ่าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบมาไว้ขนาดเนาะ สิบใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันน่ะ
พอดีสองพวก
เป็นเท่าไหร่เกาะ
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยป่ะนี่
สองร้อย
อ่า
เฮ้ยแล้วพอดีสองพัน
หลายบ่ พอดีเป็นพันซองเนาะพี่น้องนี่เพิ่นวางให้
มันอาจจะว่าไปพันผมแม่น
อันนี้
เอาก็คิดว่าไปพันได้
ฮะ โอ้อันน่ะอันนี้เพิ่นอันน่ะบอกว่าเป็นค่าอีหยังก็มัดแขนอันออกของหมอเนาะเพิ่นฝากมาให้ย้อนหลังเนาะ
ใบสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อย เอ้ยกำลังสิว่าสองร้อยกีบ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคุณลุงเนาะอ่ะ มีกระเป๋ามาให้พร้อมเนาะ
หมดแรงเงิน
อ่ะ น่าจะมืดแล้ว ลองเบิ่งในตัวต่อไป <laughs> ว่าเพิ่นมีเซอร์ไพรส์บ่ นี่เนาะ
ใหญ่ๆนี่แหละ
อ่า นี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้ออาจจับ
มีมีจะมี ถึงแมวใหม่
ได้ไว้
มีเฮ
ได้
เอ
<laughs> มีเฮ
อ
หมักขนาดเนาะหมักแบบสอนๆ
อ้าว
โอ้อันนี้เป็นทรงผู้ชายเด้มือนั่นอันนั้นนั่น
ทุกทง
ไปขายที่ส่งจะนงมา
บ่แม่นนี่แน่
ชมคือเจ้านง
เออบ่หมายถึงว่ามื้อนี้มีส่งมาอีกเลยเด้นี่เนาะพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นของผู้ชายเนาะ
มันยิงนงใดกันน้องเต้
<laughs> ผู้หญิงกับนุ่งได้ติ นี่เนาะ
จก
โอ
จกทงก้ระโดดแล้วเพื่อไปใส่เรื่องเสียหายแล้ว
อันนี้ น่าจะผู้ชายติผู้หญิงหรือผู้ชาย
มันยิ่งเอวลอย
ใช่
ไอ้แก้วใส่
อ่ะคิดว่ามันน่าจะเป็นของผู้ชายอ่ะแยกผู้ชายไปทางนี้อ่ะแล้วก็
นี
อัน่นี้ผู้ชายเห็นบ่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
นี่เนาะ
โอ้ย
อ่าอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ยิ่ง
ผู้หญิงตี้นี่เนาะ
ไม่ยิ่ง
มันยิ่งเอวลอย
อันนี้ผู้หญิงเนาะอ่ะ
เก็บเมียน
ลอง ลองอ่ะนะเบิ่ง
นี่
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
ผู้หญิง
หญิงวะ
ตาย
เออเนาะแล้วก็คุณลุงบอกว่าเห็นอันทิพย์มานะอีหยังก็มักใส่แต่สุดสีดำแล้วเพิ่น
อย่าเฮ็ดได้ใช่ไหม
เลยเน้นเป็นสีดำเลยบ่เนี่ยอ่ะ
เก็บเมียนไม่ยิ่ง
จ้า
แต่ว่าก็รู้สึกว่า
จ้า
สองเฮามีแต่สุดสีดำนี่เนาะ
อาตาว่าดำเป็นอีหยัง
เป็นยังเป็นยัง
รับพี่
เปียก
โอ้
อันนี้ก็สิชาตายเนาะหุ่นดีขนาด
นี่ นี่อันนี้สูงผู้หญิงอืมอันนี้ตัวหน่อยด้วยนี่
หน่อยสุด
แล้วก็
แพ้แบบจอนงมันเด้คำนี่เด้อ
เนาะแบบเอ้ยนง
ไป
ต้นหนึ่งหันเอ้ยได้อันนั้นมือนั้น <laughs> มือนั้นนงทรงแล้วมันขาดอยู่อันสะโพกไปหอดตลาดที่มาถีบเซย
โอ้โห
โอ้มีสปริง
โอ้ แสดงว่ามีแต่สีสีดำด้วยนี่นู่นี่คืองามนี่
ตอนนี้กำลังเงียบแล้วยังบ่พอของดี
ฮะ
ยังมาถึงเสื้อผ้า
อาสไตล์เก็บเมียนทรงไม่ยิ่ง
อันนะ อื
อ๋อตัวแพ้เหลื่อมคักอะลิ
มโอ้ เอ้ย
ป้าจีขวด
แดนเซอร์ได้
เอา
เลย
ไหม
สาม
เออ
งามโพดสาม
ขากได้นี่แสดงว่านุงเป็นทีมได้เลยได้นี่เนาะ
เอ้าเฮานี่เสียทีสิเดี๋ยวมาใส่ข้อ
แดงเด้
นั่งอะไร
ไว้แล้ว
นั่งอันปลานั่งเสื้ออย่างนี้
เออ
เออเนาะ
ตรงหน้า
เออเนาะหักได้นี่
เออแม่นแล้ว
หน้ามืออื่นเด้
ยุ่งจับได้
โอ้หนูไปดำนาสุดปะงามๆโอ้
จะมาสอน
วันนี้สีเหลือมมาหมาดใส่ไปได้
เดี๋ยวหนาบเดิมมีจักโตจังไหน
ใส่ไปลงหน้าโอ้ย
นี่แบบเดียวได้นี่ฮะ
โอ้แสดงว่านุงเป็นแก่งได้แต่ดิ
เออ
ว่าแต่ว่ามันสีลม
โอ้
ลุงน้ำหน้าบ่
มา
เนาะ
ผู้ที่เจ้ากะ
นี่ เออ
อาจารย์นกก็สาวตายเด้
เท้าตายแล้วก็เท้าทีบ แสดงก็แม่นงบ่ได้น้ำหน่อย
<laughs> โอ้นี่
นั่นแหละ
เอาคาหนึ่งเนาะคนละคา
พอดีเลยเนาะสวงนี่แบบว่าทรงต้นนั้น <laughs> อันนี้จะได้เอาทรงเพิ่นมาให้ที่เปลี่ยนเนาะทรงแบบเป็นขาดขาดทั่วเขาหันทรงแม่น้องดีมเพิ่นเอามาให้เพอมือนั้นนุงทรงขาดเป็นตลาดนี่โอ้
มาแล้วมาแล้วแล้ว
อ่าโซไม่ได้โซมียี่ห้อได้นี่งาน
เอ็ม
เออ
แบรนด์ว่าจังเนาะ
เออมีแต่สุดอันนั้นเนาะ
มึงหายก่อนนะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
เอาเหมือนเราเป็น
โอ้ ส้มใจหมากสีดำอีกเนาะ
มันสีดำเนาะ
อ่าแต่ซีเดิมซีแบบเดียวกันนี่
เออคือตัวนี้ก็สีลมอยู่ชายแดนคือว่าแอวใหญ่
อืม
เบอร์หยังเบอร์ L บ่
เบอร์ยัง มันมี
พอดีนงซ้ำคนโหลด
บริลับ
ส่งดาวเต้นเนาะสุดว่า
โอ้ยเจ้าก็นุ่งได้อยู่นี่
เป็น
เออให้แม่นิชา
เออ
ฮะ
อ่ะจับมึงไปเลย
แม่นิชาห้อง
ดาวเต้น
เอองามเลยล่ะ
เพลงเนาะ มาเข้าไป
ว้าเพิ่นส่งให้ลาย
แพ้ยืดได้มันเป็นอยู่คือแพ้นั่งนี่ทรงนะ
เออเดี๋ยวเฮานงเป็นทีมจะหน่อยอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
นี่งามไม่ยิ่งไม่ยิ่งนี่เป็นแอลลอย
ผู้หญิงบ่ ฉันจะตกไป
มันยิงอันนี้ฮะ
อ่ะอ่ะจับเบิ่งได้อ่ะนี่เนาะ
ซ้ายเหรอ
ไม่ยิ่ง
อ๋อ
แต่ที่นงบ่นี่ค่ารอบๆนี่
โอ้งามนี่นี่
ให้เฮาเอาเบิดนะ
โอ้ สไลด์นี่แต่ส่งผู้หญิงนี่เอ๊ะคือส่งที่เพิ่นพามาให้เอ้ยสุดก่อนเนาะ
อืมขากเลย
อืมค่ะอืมอืมคักเนาะ
ตายมันใส่ได้
เอลลอยเนาะ
อืม
บ่ล้มดำบ่ล้มบ่ล้มดำอืมบ่ล้มอย่า
ก็ผู้ชมผู้หญิง
โอ้ยจะมาได้
เออ นี่
นี่ส่งแบบเดียวเนาะ
โอ้งามเลยนี่เด้แก่เจ้านะ
ใช่ว่านี่ใช่ว่านี่
ฮะผู้ชายหรือผู้หญิง
ยิงยิง
นี่
เออให้พอน้องนิ้วนุ่งเนาะอันเวลา
นี่เนาะ
นี่หน่อยจะแดงๆว่าบ้าแล้ว
โอ้งามแต่ว่างามเลยอันนี้
งามได้แอวใหญ่ได้
บออันนี้เขาส่งนุงอันนั้นเด้โอ้มันเป็นอะไรนี่
ทรงนุ่งเท่ๆผู้ชาย
บ่เป็นใส่คือข้อเลยบอ
บอ
บ่ก็ใส่ก่อนงาม
ไม่ว่ะอันนี้อันนี้ส่งเป็นตาหนุ่งมวนเนาะ
นุ่งมวนเนาะ
บ่มันเป็นเท่ๆเด้มันเป็น
เออไอ้แก้วเจ้าน่าจะนุ่งได้มั้ง
ใส่สิได้เนาะ
เออสไตล์เก๋ๆ
เอา จงใส่ใส่เพิ่นจับไป
พี
บอกกั่บ
ต้องพี่
เบิ่งเอามาดูเหียนมันเป็นแบบใด
นี่ของเฮาอันนี้โต๊ะมาเรานี่
เออ นี่ อันนี้กระนุงได้นี่ตัว
ของเฮา
นี่
ใหญ่
แม่นของผู้ชายนี่
โอ้พี่น้อง นี่แบบนี้ เออเอาจับเบิ่ง
ผู้ชายผู้หญิงก็ได้ตัวนี้
จับไปเลยก็ได้เนาะ
เออ
ตัวนี้หาแม่รถจึกฮะ
เออ โอ้อันนี้แม่น้องดิมนุ่งได้นี่นะ
ไพ่นุ่งใดก็เอ้าติไม่ยิ่งเดี๋ยวนี้ให้เป็นนี่
เออ เออมันยิงเอายิงเอาไป
โอ้นี่แสดงว่า
แม่น
เดโอ้แต่ว่าตัวนี้มันโอ้นี่ใหญ่อะ
ยัง
ไม่ยัง
ตัวนั้น
อ๋อฮักฮักเห็นสีต่างมันบ่
ของผู้ชายตัวนั้นตายมาพี่
<laughs> ใช่อันนี้วะ
ตาย เออ
เบอร์มีเพจข้างล่างก็จะ
เบิ่งหน้าป้ายมันจักข้างหลังเห็น
โอ้นี่ได้ส่งผู้ชายนะ
เออ
เออผู้ชายแหละอันนี้
นี่
อันนี้ก็งามได้นี่
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่
นี่บ่นะนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
นี่ อ๋อ
มันสิบ่เคินบ่นี่
อืม นี่งาม อันนี้นงมวนนี่นี่
ใช่ ทรงผู้ชายอันนี้มันแอวโลด
นี่นะพี่น้อง นี่
แม่นเลย
เอามามึง
เออ สนใจ
นุ่งนุ่งลีคีย์บอร์ดไอ้ดำ
บ่แม่นนี่
มันมันเบิ่ง
อืม
พามึงยาวมึงยาวจับได้
มีแต่สุดงามๆพี่น้อง
มันมันจะขายคือทรงแม่ยิ่งอันนี้
นี่นะ
บ่เกินดอก
เนาะ
งามเนาะอือ
มีแต่แบบเดี่ยวเขาเนาะ
งามได้นี่
มวนได้
ไปแพ้นาง
เออเอาเบิ่งได้
เบิ่งได้ก็เบิ่งอะไร
เดี๋ยวจะบอกแล้วเขามันหน่อยเด้
งาม งามเลยพี่น้อง มันน่ะนะ
สิน้องหมอนเนาะแพ้มัน
นุ่งเป็นเก่งเอา
แมน
ยืดๆได้เป็นนั่งแต่ว่าแพ้มัน
ถูกได้
ป้า
ยืด
ตัวนี้
มันยืดได้นี่นะโอ้มีแต่แบบเดียว
เต้นเต้น
เออ
กันเนาะ
เต้น
โอ้อันนี้อันนี้รู้สึกว่านั่น
อีแม่กระนงน้ำมาลายโต
นุ่งเป็นเก่งวะมืออื่น
เอออันนี้งามเนาะเอออันนี้อันนี้ไอ้สินุงอันนี้แบบมันมันเป็นแบบย่างๆเนาะแต่ว่ามันมีแกกอยู่นี่พี่น้องมันมีแกกอยู่นี่
เอาไว้ใส่กับเสื้อสอง thip channel อันดี
เออแมนแมนทีมต้องนุ่งส่งสีดำ
อุกใจแล้วนี่ค่าใหญ่นุ่งบ่ได้
มันต้องมีตัวได้ตัวหนึ่ง
<laughs> มันมีตัวคาใหญ่อยู่
ดุ้มไม่เคยครับ
นี่เด้เด้อันนี้ก็ใหญ่นี่เนี่ย
เป็นทรงยีนน้ำหอยแนวมัก
นี่โอ้น้องพี่น้องน่ะมีแต่แพร
ผู้ชายอันนี้
ดีๆ
เบิ้งผู้หญิงนะมึง
ผู้หญิงหมดนี่
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะ
เออผู้ชายอะนะ
ขาขาใหญ่อันนี้นี่ป๊าด
ปอ
โอ้ย
บ่ใหญ่เลยเฮ้ย
มันบ่ยืดยืดได้นึง
นี่ อืมนี่เด้
ผู้ชายสามสิบหก
เออนี่
อันนี้ทรงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
น่าจะผู้หญิงผู้ชายนุ่งได้แล้วมั้ง
บ่ได้แล้วขาใหญ่
โอ้ผู้ชายเตี้ยนี่เด้
ช่วงมันหมดมันบ่ได้
พอน้องนิวเนาะตัวนี้เป็นแบบนี้พี่น้อง
อันเบอร์สามสิบว่าใส่เบอร์สิบหกสิบเจ็ด
โอ้ใช่
นี่ อ่ะ
นี่ เอ็กซ์ แอลได้ส่งตัวนี้ฮะ
ใส่รางวัลคักอันนี้ค่ะ
เอ็กเอลอ่ะ
ยังไงค่ะ
นี่
ด้านนงก็ได้ด้านไหนดำ
เอ็กซ์แอล
โอ้แต่มันตัวหน่อยเนาะ
เออ
อืม เอ็กซ์ แอลหน่อย
นี่ อืมแพ้ดีขนาด
<laughs>
โอ้ฮะก็เห็นอันนี้เสื้อนี่
เออ แพนเพลนเพลน
นี่
อ่า
เสื้อกำมะหยี่
เสือก็มีแน่ในทรงนี่
เหมือน
โอ้มันมีส่งนะนี่เด้เนาะ
กดดูเนี่ย
นี่อืมงาม
เอวอยากลอยๆนี่ใส่
จะพอนุ่ง
คนบ่ตกบ่ได้เปิดใจเออบ่ได้
อ่าเสื้อยืด
ว้าวนี่เออขากได้เลยผู้ชายหรือผู้หญิง
เพื่อ
เบ้อ
อย่างนี้
ยิ่งก็ได้
แม่ยิ่ง
ให้พอน้องนิ้วนุ่งก็ได้
นี่
ลงสูงก็นี่ก็เด้อ
บาดามใส่คืออะไรตัว
แม่ว่าไปน้องเสื้อ
ถามว่าแต่ละคนที่นุ่งโจ๊ก
เออ
ยิ่งกันนุ่งได้ผู้ชาย
อันนี้เสื้อผู้ชายอันนี้นะ
ได้
เบ้อ
เด้
เออ
เสื้อผู้ชาย
หน่อย
เสือแล้ววันนี้หน่อยมางานเสือแล้ววันนี้
เต้นเตรนเตรนงาม
ก็งามได้เสือนี่
เออ
งามได้
มันไม่ใช่นะ
อันนี้เสื้อผู้ชายเนาะนี่อ่ะ
เออแม่น้องนิวคือแล้วคนหน่อย
บอเสื้อผู้ชายติผู้ชายคืออีหลี
เออมาดามรู้นะ
อ่า
ใส่คือเลย
นี่
โอ้โห
มีแต่เสื้อผ้าดีๆเลย
ผู้ชายได้สิใส่ได้บ่คอยใส่ก็จนว่า
ใช่
นี่นะพี่น้อง
ลีลาเรื่อย
เจตาย
ใช่คีย์บอร์ดคือเสือตัวนะฮะเอ้ย
อืมงามเลย
ใส่ขับรถเขา
เอาใส่
เดี๋ยว
คีย์บอร์ด
ครับรถ
จังหวัดสิคืน
คือนะฮะ
เยี่ยม
เอาลงแล้วเถิด
โอ้ อันนี้
แค่เสือบอร์ดเป็นแค่
อันนี้สูตรเห็ดเวียกได้นี่
ๆอีแม่ก็คือนุ่งทรงบ่ขาวบ่แม่
เออแค่ตลอด
นี่อันนั้น
คือ
ไปนุ่งบัดไง
ใส่คีย์บอร์ดอยู่
เอองามได้หันได้
สินุ่งอยู่
งามได้เลยโอ้หนุ่มเขาสวน
ใส่คีย์บอร์ด
นุ่ง
<laughs> บอกแบบเวลาเขาลงคลิปอยู่สวนน่ะเท่ได้อีกเลย
เอ๋
คือได้ล่ะ
อันนี้ ฮะ
คืออะไรคืออะไร
นี่คือพนักงานนี่วันนี้
เอา ไป <laughs>
บอด เวลาเขาอันไปช่วยเรือต้องใส่เสื้อนี่ไป
โอ้พอดีเนาะ นี่บอกโอ้พอดี
ได้ อืม
พอดีขับ
มันก็หาทุนสิแล้วมันแต่งามเสือแว่น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ <laughs> โอ้พอดีอยู่ได้นี่พี่น้อง <laughs> แต่ว่านางบ่ได้อ่ะต้องต้องใส่แบบแล้วก็เอาแคนออก
นุ่งนุ่งแล้วยืดบ่
อ่ะมันจะเป็น <laughs>
นุ่งเสื้อตัวนี้ไปมื้อใด
แก่เลย
ว่านุ่งเสื้อตัวนี้ไปมื้อได้แล้วกินข้าวบ่อิ่มเสือ
เสือนี่ต้องนุ่งสองคนนะพี่น้อง ต้องไปสองคนเด้
สาม
อ่ะ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
อ่ะ
เขาใส่มาใส่มากระดูกโอ้ย
โอเค งาม
โอ้ยนะ
มา
อ่าเสือ
นี่ของผู้ชายตัวนี้
ยังอะนะ
นี่
เดี๋ยวมาให้พอน้องนิวว่าตัวนี้
ผู้ชายว่าได้
นี่โอ้
เออพอน้องนิว
ผู้ชายแล้ว
นี่
เออ
อ่ะ
คือได้ชาวถีบลงเสือสีดำ
คือแล้วคือแล้ว
คือบอ เอ้า
เรียกบักหลายได้
เฮากระนุงแต่ซื่อๆ
อีหยังนี่
อืม
ยังอันนี้ส่ง
ส่ง
ทรงเปียก
โอ้รุ่นเจ้านุงได้แก้วนี่
ร้องร้อง
นี่เนาะ
รุ่นแม่น้องนิ่ม
อันนี้เป็น คาสัน
แม่น้องดีมและตัวนี้
เบอร์นะเนี่ยนี่เบอร์มันมี
โอ้ไอ้แก้วอ่ะอันเพิ่นบ่มีเดี๋ยวนี้มีแต่รุ่นไอ้แก้ว
อันนี้ก็ข้องแม่น้องดีม มีแต่ข้องแม่น้องดีม
โอ้ ว้านี่นะพี่น้อง
สามสิบ
เออโอ้ยไม่ได้แล้ว
ใช่
เดี๋ยว
โอ้อันนี้งาม
เออ
มีแต่หลุดไอ้แก้วทั้ง
แล้ว
แต่ว่ามันข้อมันใหญ่ดินี่
นั้น โอ้ล้มล้มล้ม
นี่งามนะพี่น้องจะเป็นแบบนี้
สรุปราคาสันนี่เนาะว่าสิได้นง
อันนี้อันนี้แบบมีแต่ตัวใหญ่ตัวคาสันนี่โอ้งามเนาะมีแต่รุ่นเจ้าเลยแก้ว
พี่น้องก็อันน่ะอันเอฟซีก็สิหูเนาะว่าแม่น้องดิมมีแต่ต้นใหญ่ๆ
อืม งาม
หาเบิ่งเนี่ยแต่ละคนสินงดิ
ผู้ใดสิมาเขาแก่งเฮาตรงสูทสีดำเด้อ
อืมได้ได้ได้ส่งดำ
ว้าเราจะไปลงค่าสารมาแต่เหือนวะ
อืม มีแต่ดงงามพี่น้องงามเนาะแต่เสียดายมันใหญ่หมดเลย
มีแต่แม่น้องดีมเมาหลอบนี่ก็อีแม่ได้อีแม่ก็ใส่ได้แล้วนี่
นี่เลยอ่ะจับเบิ่งไหม ป้า บ่เห็นอีแม่ใส่
ซื้อซะเอวมาใส่เด้อ
จะแอมมาใส่
อู้ตัวนี้งาม
อืม เนาะ
สุดแดนเซอร์
มีแต่สุนงามๆพี่น้อง
งามด้วยทรงนี่
นี่
ตัวนี้งามแค่มันดี
เนาะ
งามครับ
เออ มีแต่แพรดีๆ
บ่มีบ่เบอร์
แล้วก็มีแต่ต้นใหญ่ๆพอ
S เบอร์ M บ่
บ่
บอ
จักเบอร์หยัง
มีแต่เบอร์ใหญ่
แม่น้องดีมเมา
บ่มี
เบอร์ S เด่นค่ะ
เอา S ที่ไหน
แต่ หา S S ใหญ่
เอ็ดเด้อ
อ่านี่เนาะ
คือตัวนี้ใน เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ แอล หน่อย
นี่พี่น้อง
มันเป็น
โอ้มีแต่ตัวงามป้าลองนับเบิ่งเด้อว่ามันมีจักตัว
ฮะ
โอ้ย
เบิ่งอันนี้
พอบ่ได้
มันแน่นๆเนาะเวลาเราเอาออกมาจังซี่ป้าบักหลายๆอืมมีแต่
นี่ส่งข้าวสารให้น้อง
งามๆแต่ว่าเห็นได้กระนงบ่ได้
ตัวงามพี่น้อง โอ้ยอันนี้นุ่งได้บ่จังนี่
เอานงลงเบิ่งก็มันเลิงก็
แก้วก็เอาเราไป
อันนี้
แม่นนง
แป้งใหม่โอ้ย
อันนี้น่าจะได้นี่นะ
ยากเขาก็มีดิ
เอาไปแป้งใหม่จักกับมี
โอ้งามนี่ มีแต่หมุนงามๆเนาะเด้
เรื่องงามเลยนะ
ว้าหนูนุ่งแล้วก็ไปบินโดน
เออ
สี่เลย
เดี๋ยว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 
บอสคุณค้านี่ใช้ใส่
จะนงเบิ่งเนาะ
เออเฮา
คือเนี่ย
เบิ่งเด้อ
บัดมือมือได้ชีวิตโดนแล้วเฮาเฮาต้องใส่สูงดำและใส่
มันใหญ่
<laughs>
เสื้อทิมเด้อ
อ่างามเนาะพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ได้บัดนี้ใส่
สมคือกัน
แตนแตนแตนตาม
ป้า
นี่
พอน้องเนี่ยสินุ่งนอนนะพี่น้องด้วย
ตัวนี้แห่งใหญ่ นี่เออนี่ตัวใหญ่
ใส่ไปเลี้ยงงัวแล้วใส่ก็ได้
ป้ามีแต่รุ่นเจ้าเลยแก้วนี่
เออกุดสี
อืมโอ้งานก็
มันเป็นอันนั้น
นี่
สีก็มา
นี่คือแล้วนี่คือแล้ว
แก้วกุดสีเออบ่แมน
ฮะ
บ่แมน
แม่นแหละ
บ่กุดสีเห็นหลายนั่นนี่เนาะ
อืม
แสดงว่ามีแต่โต๊ะใหญ่
มีแต่รุ่น
แม่น้องดีมโดยเฉพาะเออแล้วเนี่ย
รุ่น ที่ที่แรกเพิ่นว่าอีหยังก็บ่มีรุ่นรุ่นเพิ่นว่าซั่นเด้
หน่อยได้แล้ว
อืมนี่จะเป็นแต่ส่งข้าวสารเนาะพี่น้อง
ไม่ได้รุ่นเจ้า
งามงาม
หมดแล้ว
อืมเด้
แสดงว่าส่งนี่มิตรที่ทำแม่น้องดีเมื่อเนาะ
ป้า
เบิ้งอันนี้เมนูนิ้วเหรอวะ
สูงไงก็ต้องแม่น้องดีมอีก
เบิ้ง
เอออันนี้ทรงผู้ชายนี่นะ ผู้ชายผู้หญิงนุ่งได้ตัวนี้เนาะ
ซ้าย
ผู้ชายบ่
ได้คะแนนมันเลย
นี่
นี่แม่นแล้วนี่เนี่ยเป็นทรง
ฮะผู้ชาย
เอามาแยกไว้เมื่อไหร่จังเหลือ
ป้าหลุ่นไผได้เนาะตัวนี้เนาะ
นุงครูไหมนี่คือกันได้นี่
อุ้ย
ซองโตะซองคนนุ่งได้นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ้าก็ชอบตายนุงจังคืนนี่
คนละครึ่ง สอดสูงจักสามโต้นี่เด้อ
อืม
ใหญ่คอเอา
โอ้ตัวนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ
เต้นเต้นเต้นป้า
โอ้โห
โอ้มีแต่ส่งค่าสันเนาะ
แม่น้องนิว
เออเด้
เบิ่งเด้อเวลา
มาสัตว์พี่มาทางล่างมึงดู
แดนเซอร์
แม่น้องนิวได้ตัวหนึ่งนะ
ฮะเจอตัวหนึ่งเด้
แอบลบๆไปได้ ต้องกินบีบแล้วก็จะค่อยใช้เนาะ
นี่เนาะพี่น้อง
จะตายบ่ได้
จะตายรอบบ่ไหวแล้ววะ
พยายามเบงของให้มันพอดีบ่
อืม ฮะลองนุ่งบังดู
โอ้เพิ่นมักได้อันซีหลายๆไปสิเด็กก็เสือ
อันนี้ไปอีกแล้วนั่น
ป้า
ว่าสิเท้านี่
นี่ งามรีพี่น้องมีแต่ต้องงามๆนี่ อืม
แล้วนะ
เลิง
หน่อยแม่นี่
หาไป
อ่ะ
โทน้องนิ้วบ่ลง
เลือดแต่ทองวะ
เดือดทองบ่ลม
ไปไปลินไปลินผู้ลูกก่อนยังมานุง
ว่าแขนน่ะ
เนาะ
ตัดสาด
นี่แต่ว่างามแต่ว่ามันใหญ่เนาะ
อ่าเธอหอน้องนิ้ว
นี่เด้
เสือกากไหน
อืม
เออเสือ
โอ้เด้ลินทรงกากป้า
สงกรานต์ปีหน้า
สงกรานต์วิทย์เลย
แค่
เอาไว้ปีหน้า
มีปีกอีบ่
เออส่งงามได้ไง
เอาไว้ไปลินเอาไว้ไปลินน้ำพ้น
โอ้
บ่
งามได้นี่ อันนี้อ่ะนะเสือผูกเสือผู้หญิงนี่นี่
ว้า แม่น้องดิมตัวนี้ล้อมล้อมนี่
เอองามเนาะ
เด้ใส่ไปดิในแกงในห่วยใช่
เอออันนี้ เอาเออไม่ยังบลมมา
เอาว่าอีเม
ใส่
นี่แม่น้องดิมนี่นี่นี่
เออล้มนี่
นี่นี่
โอ้ ย
เออมีแต่รุ่นแม่น้องดีม มามาทาง มาทางผีเอิงมา มา ตายไปแม่กล่องคืนดู
เอาใหม่ลูกยังมาพี่ก่อน
อ้าว เดี๋ยวใส่กูกัน
พูดใจสิคะ
ไป เดี๋ยวมาทางผีกัน
มาพี่มาเข้ากอก
มา มาพี่ดู
อย่ามาขับเขากันเลยหน่อยอย่ามาหกเลยเจ้าฮะเอาไปหน่อยเข้ามา
เอา
ลิซ่า ลิซ่าลิซ่าจะสีขาวถ้าเวลาส่งอ่ะโอเค
มันก็ส่งส่งตอน
อ่ะ บัดนี้เฮาสิมาแยกเนาะ อ่าอันส่งข้าวสารนะมาใส่นี่ตัวเบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่มาใส่นี่ แยกแยกเบอร์ อ่ะ ทรงทรงทรงหน่อยแบบเดียวกันนะมาไว้มองเดียวกัน
ได้ตัวนี้
อ่ะ
ได้เด้ตัวนี้ ได้
อันนี้ก็น่าจะได้ได้นี่
ได้
อันนี้ตัวน้อยเนาะ อันนี้ไซส์ใหญ่เด้อไซส์ใหญ่มึงนี่
ของมาเลเซีย
นี่ ได้
อ่า อันนี้กันไซส์เล็กอยู่อันนี้นะ อืมโอ้อันนี้ไซส์ใหญ่
โอ้ เสียใหญ่
อืมตอนนี้เสือผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงเลยนี่ ลองหนุ่มมือดูตายนี่
ยิ่งนงกระเท
ลองมือดู
อะ
ดมตัวนี้
อู้จะเจ็บมือเซน
ต้มบ่
เนี่ยว่าเมนิซ่าพ่อฝนลงข้าวติ
ลองโต
เอาเอาอานา อันนี้บอดบริตุ้ยได้นี่
อืมเมนิซ่า
อืม อันนั้นตัวน้อย
อันนี้กันหน่อยได้ ได้ไหมนั่นลงค่ะ
ใช่
นี่ไปจัง
ผู้ชายนุ้ง ทรงผู้ชาย
ที่ได้จะบอกผู้ชาย
ได้ใช่ใช่
ว่าพี่น้องไล่โตเติบได้นี่
เบอร์สหกนะ
เด้ก็พอดีอะเด้เออก็งามตัว อ่ะมาใส่ เอามามืดก่อนเอาเอามานั่น
อันนี้
เห็นเนาะ
ลงเอาไปเห็นบ่
อ่า นี่ ปลาหลายหลายพี่น้อง พี่ มันก็หลาย
ช่วงเขาเหงา โอ้งามเด้อนี่นะเด้อนี่ ข้าหลับหลอบ
หืม
งามได้แพ้มันนงมวนนะ
มาพี่ดูนะมาพี่มาเข้าคลิปบังดู
นี่คือมาริตลกไอ้น้อง
หมดทายาง
หนุ่มให้
แต่หัวเนาะ ใส่เอามาเอามานั่นอยู่ไกลๆกันหมด เออ
บ่ลง เนี่ยสูงขนาดแบบเดียว
เอามาใส่นี่ก่อน
โอ้บ่เลือดให้นงบ่ได้ไหมเอ้ย
ใส่ อันนับดูมันมีจักโต